สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ ไม่ได้ทำคลิปค่อนข้าง เดี๋ยวย้อนเข้าไปดูได้ประมาณ หก เดือนแล้วนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาเม้นเยอะเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็เข้าไปตอบบ้างนะคะ เป็นบางครั้งนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องผมเหมือนเดิมนะคะสำหรับผมยาวอ่ะ ตอนนี้เยาก็ได้ไว้ยาวมานิดนึง ซึ่งเนี่ยค่ะ คนผมน้อยทั้งหลาย เนี่ยค่ะ รวบได้นิดเดียวนะคะ ถามว่าแชมพูอ่ะที่ใช้มา วันนี้ไม่ได้มีแชมพูมารีวิวนะคะ ก็ใช้ คือเยาใช้ สลับกันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้ใช้ตัวเดิมตลอดนะคะ ซึ่งเหมือนกับว่าแชมพูที่เราใช้ไม่ว่าจะถูก ไม่ว่าจะแพง ไม่ว่าจะโฆษณาแบบโอ้เลิศหรูว่าผมขึ้นภายในวันกี่เดือนนะคะ กี่วันนะคะ ซึ่งที่เราลองมาหมดแล้ว ก็มีมารีวิวบ้างนะคะ ก็คือ ในส่วนตัวนะคะ ในส่วนตัวขอย้ำว่าในส่วนตัวของเยาเอง เยามองว่าแชมพูอ่ะ มันไม่ได้ช่วยที่จะทำให้ผมเราขึ้นได้นะคะ แชมพูไม่ได้ช่วย เพราะว่าที่เขาโฆษณามาเกือบทุกยี่ห้อ เยาใช้มาหมดแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ แชมพูที่ใช้นั่นจำชื่อไม่ได้นะคะ แต่เป็นสมุนไพร คือเขาก็ไม่ได้ทำให้ผมร่วงอะค่ะ แต่การผมขึ้นใหม่ มันก็มีขึ้นบ้าง แต่มันไม่ได้ขึ้นแบบ มันเป็นขึ้น เหมือนกับว่ามันขึ้นด้วยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตัวเยาเองอะปัญหาของผมร่วง หรือผมบาง ผมเส้นเล็กเนี่ยค่ะ สาเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เอ่อ เกิดจากภาวะเลือดจางนะคะ คนที่มีภาวะเลือดจางค่ะ จะทำให้ผมหลุดร่วงง่ายนะคะ เพราะเหมือนกับว่าเลือดมันไปหล่อเลี้ยง เส้นผมได้ไม่ดีพอนะคะ ก็คือเหมือนออกซิเจนอะไรหนึ่ง ใน ในเส้นผมของเราอะค่ะ มัน มันไม่สมดุลนะคะ ก็ทำให้หลุดร่วงง่ายกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะ เพราะเลือดเราไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ก็คือจะมีหมออะไรนะคะ หมอ หมอที่เป็นหมอสมุนไพรอะไรเขาก็จะมาพูดหลายๆครั้งว่ามันเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ แล้วก็ ของเยาก็จะเป็นปัญหาของกรรมพันธุ์นะคะ ซึ่งมาทางคุณแม่นะคะ คุณแม่คุณป้าเนี่ยค่ะ ก็คือจะมีผมบางเหมือนกันนะคะ ผมบางผมเส้นเล็กนะคะ บางแล้วก็หลุดร่วงง่ายนะคะ ก็คือการใช้แชมพูครีมนวด หรือโทนิกอะไรต่างๆ เราก็ต้องระมัดระวังในการใช้นะคะ ซึ่งเยาอะโทนิกอะเยาใช้มาหลายยี่ห้อแล้วมันไม่เห็นผล ก็เลยไม่ใช้แล้วนะคะ ไม่ใช้ ไม่ใช้โทนิกเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ แต่ครีมนวดไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เพราะว่าหนังศีรษะมันจะทำให้มันนะคะ ผมเราบางอยู่แล้วใช้ครีมนวดก็จะทำให้ผมลีบนะคะ เราก็จะมาดูที่แชมพูนะคะ แชมพู ถ้าพูดถึงสมุนไพรอ่ะ ถ้าเป็นแชมพูสมุนไพร ตัวที่กระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมนะคะ เป็นกระตุ้นนะคะ แต่จะงอกไม่งอกใหม่ก็คือขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นนะคะ ลักษณะร่างกายหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะของเรานะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นขิงนะคะ ขิง ขิงกระดอกอัญชันนะคะ ขิงกระดอกอัญชันที่จะเป็นการกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมได้นะคะ แต่ยังไม่ได้รับประกันนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะใช้แชมพูประมาณขิงแล้วก็ที่ที่มีขิงนะคะ แล้วก็มีดอกอัญชันนะคะสำหรับมะกรูดนะคะ มะกรูดไม่ได้กระตุ้นการงอกของเส้นผมนะคะ มะกรูดนี่ก็คือเขาจะถ้าเป็นตัวเนื้อมะกรูดนะคะ จะเป็นแชมพูที่ที่ที่ทำใช้เองเมื่อก่อนนะคะ แต่ช่วงนี้มะกรูดมันขาดตลาด เหมือนที่บ้านมันไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยมีลูกนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ มะกรูดนี่ถ้าเราใช้น้ำมันก็น้ำของมะกรูดก็จะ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 ช่วยทำความสะอาดเส้นผมเรานะคะ คือให้หนังศีรษะเราสะอาด นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวใบหมี่นะคะ ใบหมี่ ใบยะนางนะคะ ตัวนี้มันมันมันไม่ได้ทำให้ผมงอกนะคะ แต่ว่า เขาจะเขาเรียกว่าทำอะไร ทำให้ผมนุ่มนะคะ นุ่มแบบมีธรรมชาตินะคะ นุ่มแบบธรรมชาตินะคะ โดยไม่ใช้สารเคมีนะคะเนี่ยค่ะ ซึ่งเราก็จะ ถ้าว่างๆนะ ต้องว่าง ถ้าว่างก็คือจะที่บ้านก็จะมีนะ ที่บ้านแม่จะมีมะกรูด เราก็จะไปเก็บมะกรูดมา ไปเก็บดอกอัญชันนะคะ แล้วก็จะมีขิงนะคะ ขิงแถวบ้าน แล้วก็จะมีพวกใบเมี่ยง ใบหมี่ ใบยะนาง พวกนี้ค่ะ ซึ่งเราถ้าเราว่างนะคะ เราเอามาทำเป็นแชมพูใช้เองได้นะคะ แต่ว่า คือการเก็บอะค่ะ คือถ้าเราทำใช้เองเราทำในปริมาณไม่เยอะใช่ไหมคะ ก็คือมันเป็นสมุนไพรสด ซึ่งเราสามารถเก็บใช้ได้นะคะ สองเดือนสามเดือนอะไรของเราประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้ากรณีที่เขาบอกว่าสมุนไพรที่ทำขายอะค่ะ ส่วนมากก็จะไม่สดใช่ไหมคะ เพราะว่ากลิ่นนะคะ กลิ่นจะเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าอาจจะไม่ชอบนะ เพราะว่าสมุนไพรสดนะคะ การเก็บรักษาอาจจะค่อนข้างยาก กว่าที่มันมีเคมีเข้ามา แชมพูที่มีเคมีเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ก็พูดไปพูดมาไปถึงไหนแล้วคะ ถึงแชมพูนะคะ ถึงแชมพูถึงการใช้สมุนไพรนะคะ ของเยาก็ก็ดีขึ้นบ้างนะคะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ดีขึ้นเยอะ แต่แชมพูที่เยาใช้มันก็ผสมผสานกันไป เยาไม่ได้ใช้แชมพูตัวเดียวนะคะ ก็คือลองอะค่ะ ตัวไหนที่ใช้แล้วคันเราจะหยุดทันทีนะคะ แล้วก็รังแคเยาไม่มีปัญหาเรื่องรังแคเพราะหนังศีรษะมันนะคะ ค่อนข้างมัน ก็คือจะไม่มีรังแคนะคะ ส่วนมากเลยคือผมจะลีบแล้วก็ คือผมเส้นเล็กแล้วก็ไม่มีน้ำหนักนะคะ ไม่มีน้ำหนักเวลาเราไม่ได้ใส่ครีมนวดมันก็จะฟูๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นครีมนวดธรรมชาติที่เราทำเอง เป็นเป็นน้ำหมักผมธรรมชาติที่ทำเองก็จะทำให้ผมลีบนะคะ ถ้าลีบลีบมากไปก็ทำให้ผมเราบางมากขึ้นนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ มันไม่มีความสมดุลสำหรับคนผมบางนะคะ ถ้าใครไม่บางไม่เข้าใจนะคะ ว่าว่าเห็นเพื่อนนะคะ ที่เขามีผมหนาๆ ไอเราก็อยากหนาเหมือนเขานะคะ แต่ว่าทำยังไงได้นะคะ แม่ให้มาแค่เนี้ยเนี่ย ได้รวบแล้วได้แค่นี้เอง นิดเดียวเองนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนตัดผมสั้น ตัดผมสั้น ก็ ก็ดีนะคะ ลดการหลุดร่วง แล้วก็เวลาขึ้นใหม่ก็จะเห็นได้ชัด แต่ว่าเวลาเราโดนลมโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความบางไง มันเห็นความบาง แต่เวลาถ้าผมไว้ผมยาวนิดนึง เราก็รวบรวบไว้ข้างหลังก็ได้นะคะ แต่ว่าการหลุดร่วงจะสั้นจะยาว มัน มันเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าผมยาวแล้วจะร่วงเยอะก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตัวยาวเองอาจจะสระผมค่อนข้างทุกวันนะคะ สระทุกวัน เพราะอะไร เพราะว่าหนังศีรษะมันค่ะ ถ้าไม่สระแล้วก็คือมันไม่สบายตัวนะคะ ก็คือเหมือนเราชินค่ะ เป็นความเคยชินส่วนตัวนะคะ ก็สระใดสระใดทุกเย็นนะคะ ทุกเย็น เพื่อนๆนะคะ มีปัญหาสงสัยอยากพูดคุยกับเราก็ทักมาได้นะคะ ช่วงหลังๆนี้ก็ห่างหายไปแล้วก็จะพยายามมาตอบให้มาคุยด้วยนะคะ เรื่องแชมพูเดี๋ยวมาแชร์กันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ ก็มีเพื่อนๆแนะนำแชมพูมานะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ใช้เป็นอะไร อิซูลีนใช่ไหมคะ น่าจะอิซูลีนนะคะ เดี๋ยวจำไม่ได้ ใช่นะคะ เขาแนะนำมาก็คือวันหลังลองมาใช้แล้วก็จะมารีวิวนะคะ แต่มีหลายตัวนะคะที่ดีใช้ได้ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ ก็มีแต่ส่วนมากจะเน้นเป็นที่เขาบอกเป็นสมุนไพรแต่มันราคาค่อนข้างจะสูงกว่าท้องตลาดนิดนึงนะคะ แต่สมุนไพรก็ใช้ได้ แต่ว่าที่มีขายตามท้องตลาดก็คือไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะมีสารอะไรนะคะ สารทำฟอง สารทำเพิ่มอะไรอะ น้ำมันมีอะไรพวกนี้อะค่ะ มีสารหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้เป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าเป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่มีฟองนะคะ มันไม่มีฟองแล้วเวลาเราใช้มันก็ค่อนข้างจะเปลืองนะคะ ซึ่งปัญหาของผมเนี่ยนะคะ เรื่องของผมผมเนี่ยนะคะ ยาวหมดมาเยอะแล้วค่ะ ยี่ห้อไหนดี ยี่ห้อไหนดัง ดาราโฆษณานะคะ มียี่ห้อหนึ่งสีแดง โอ้โห โฆษณาแบบ confirm มาก รับรองผลนะคะ ใช้หมดไปสามเซตมั้ง เซตละกี่พัน ยังไม่แน่ใจนะคะ หมดไปหลายพันนะคะ สำหรับเซตนั้นก็ ก็ไม่โอนะคะ โฆษณาบางทีเราคนนะคะ คนที่มี คือเหมือนกับว่าเรามีปัญหาอยู่แล้ว เราก็อยาก อยากแก้ไขปัญหาตรงจุดนั้น อย่าเห็นเขาบอกโฆษณาเขา confirm มาว่า เออ ใช้แล้วได้ผลภายในนั้นกี่วันกี่วัน ก็คือทดลองมาแล้วมัน มันไม่ได้นะคะ สักยี่ห้อเลยตอนนี้นะคะ คือที่โฆษณามา มันไม่ได้สักยี่ห้อเลยนะคะ ก็คือเราก็ไม่ได้โทษ ไม่ได้โทษผลิตภัณฑ์นะคะ แต่บางทีมัน มันอาจจะไม่ถูกกับคนนะคะ มันอาจจะไม่ถูกกับลักษณะนะคะของเรานะคะ ก็คนอื่นท่านอื่นใช้อาจจะได้ผลก็ได้ เราก็ไม่ไม่ทราบได้นะคะ วันนี้นะคะมาพูดคุยกันเท่านี้ก่อน แล้วก็เพื่อนๆมีอะไรแนะนำมีอะไรจะพูดคุยคุยกับเรานะคะ ก็ทักทายมาได้นะคะ ยินดีนะคะ ยินดีพูดคุยกับทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ